สวัสดีค่ะ ทักทายกันวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะ วันนี้ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นก็เปิดร้านทำการอยู่เช่นเคยนะคะ แนะนำรถเข้าใหม่มีหลายคันนะคะ ก็จะมี แอล สี่สิบ นะคะ ที่มีเกือบ ยี่สิบ รายการให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ก็มีราคาเริ่มที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ราคาเริ่มที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่วนคันที่ดาวน์ได้นะคะ จะมีตัว แอล ห้าสิบ ดี ที ที่สามารถเปิดฟรีดาวน์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนคันไหนนะคะ อยากสดหรือผ่อนนะคะ ก็แวะเข้ามาชมได้เลยนะคะ หรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มเปิดทำการทุกวันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็มีนัดกับลูกค้าว่าจะเข้ามาดูเป็นตัว แอล ห้าสิบ เอส พี คานบนนะคะ ซึ่งลูกค้ากำลังเดินทางมานะคะ มาจากจังหวัดอยุธยานะคะ มาจากจังหวัดอยุธยานะคะ ลูกค้าแจ้งว่าจะเข้ามาซื้อเป็นเงินสดนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ มีเงินสดไม่ถึงนะคะ ก็สามารถผ่อนได้เลยนะคะ ตัว แอล ห้าสิบ มีให้ลูกค้าได้ฟรีดาวน์นะคะ ตัว แอล สี่สิบ มีดาวน์เริ่มต้นที่ สี่หมื่น บาทนะคะ สนใจโทรสอบถามได้เลย หรือว่าแอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ